เดี๋ยวย้ายใส่เพราะว่าใส่อันนี้ดีกว่า
ค่ะพี่เอื้อ
อ่ะ ญดาค่ะกับคอลเลกชันนี้เลยค่ะเป็นยังไงคะดูแล้วสดใสรับ
ค่ะ
คอนเซ็ปต์เขาเลย
สดใสมากๆอยู่ตรงนี้เหรอคะ
อ่าอ่าฮะ
วันนี้หนูก็ได้มา อีเวนต์ค่ะเป็นเปิดตัว UNIQLO X กับ Marimekko
อืม
ซึ่งชุดที่หนูสวมใส่ในตอนนี้นะคะก็คือเป็นคอลเลกชันใหม่ล่าสุดเลยค่ะซึ่งเขาจะมีทั้งหมด2คอนเซปต์ด้วยกันก็คือพระอาทิตย์ขึ้นกับพระอาทิตย์ตก
เออ
หนูอยู่พระอาทิตย์ขึ้นค่ะ
สดใสเลยยามเช้า
อ่า เป็นตัวแทนของพระอาทิตย์ขึ้นสดใสมากยามเช้า
อ่าฮะ เออ
หาวไปหลายที
<laughs> เห็นแล้วมันเป็นยังไงบ้างมันโดนใจเราขนาดไหนสำหรับคอลเลกชันนี้
หนูชอบมากค่ะเพราะว่าคอลเลกชันนี้คือหนูเห็นมาตั้งแต่ต้นปีแล้วค่ะเห็นจริงๆไม่ได้เห็นคอลเลกชันนี้เห็นมาตั้งแต่ต้นปีแล้วที่ UNIQLO ได้ร่วมกันค่ะกับMarimekko ค่ะซึ่งเพิ่มความสดใสแล้วก็น่ารักมากๆซึ่งปกติที่บ้านหนูเป็นสาวก UNIQLO อยู่แล้วค่ะ
เล็งไหมคะว่าชุดแบบนี้เราจะไปเที่ยว plan ทริปไหนนี่
คิดอยู่ค่ะว่าเราจะไปที่หนาวๆที่ไหนดี
เออ
เพราะว่าก็ต้องมี UNIQLO ไปด้วย <laughs>
เออ อันนี้ก็คือชอบเลยทุกชิ้นเพราะว่าเห็นบอกแล้วมีพลิกไม่มีก็คือจะเอาทุกอันเลย ใช่ไหม
<laughs> คือหนูอะเป็นคนที่ถ้าเลือกอะไรไม่ได้ก็คือจิ้มจิ้มทั้งหมด
เอา
<laughs> แล้วเดี๋ยวได้ใช้แน่นอนค่ะเพราะว่า
อ่า
UNIQLO เป็นเสื้อผ้าที่ timeless สามารถใส่ได้แบบทุกยุคทุกสมัยเลย
อ่า แล้วมีคำแนะนำให้แฟนๆไหมที่อาจจะแบบเลือกไม่ได้อย่างเราอย่างเงี้ยแล้วเขาต้องเลือกอ่ะ
อาอ๋อต้องเลือกจริงๆใช่ไหมสำหรับใครที่แบบว่าเลือกไม่ได้เพราะว่าชื่นชอบทุกๆอันแล้วจำเป็นต้องเลือกจริงๆก็ เอาเป็นว่าเก็บสะสมก็ได้ค่ะ
เออ
พร้อมเมื่อไหร่แล้วค่อยเก็บทุกตัว <chuckles>
<laughs> ก็จะให้ทุกอันอยู่ดีนะเออ
เลือกไม่ได้อยู่ดี
เลือกไม่ได้
ไปเรื่อย
อ่ะงั้นฝากเลยค่ะพรุ่งนี้แล้วจะได้เริ่มช็อปกันยังไง
ใช่ค่ะก็ฝากด้วยนะคะสำหรับใครที่เป็นสาวกนะคะ UNIQLO กับ Marimekko นะคะก็สามารถช็อปได้แล้วนะคะตั้งแต่วันที่1พฤศจิกายนเป็นต้นไปหรือว่าวันพรุ่งนี้นั่นเองค่ะฝากด้วยนะคะทุกคน
อ่ะอ่ะ
คุณญดาค่ะช่วงนี้ออกอีเวนต์
ค่ะ
งานถี่ๆเลยนะคะคุณ
ถี่มาก
อันที
เป็นไงบ้างคะเป็นดาราสาว
ก็อาจจะเป็นเพราะว่าพี่ๆสื่อเนี่ยแหละค่ะให้พื้นที่หนูแล้วหนูก็พูดของานผ่านตรงนี้เรื่อยๆ
เออ มันถือเป็นช่วงที่งานแน่นถี่ๆเลยไหมคะในช่วงปีนี้อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะปีนี้ถือว่างานแน่นที่สุดแล้วค่ะก็ปกติแล้วจริงๆทำงานหนักมาตลอดแต่
อืม
part ก่อนหน้าเนี้ยมันจะเป็น part การแสดงหนูจะไปออกกองถ่ายมากกว่าแต่ว่าครั้งนี้ปีนี้คือก็เหมือนเป็นปีที่ผลงานออกมามากกว่าแล้วก็เป็นปีที่แบบมีอิเวนต์มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกว่าเป็นปีทองได้ไหมญดาปีนี้
ปีทอง ได้
นอนน้อยหน่อยแต่ก็โอเคใช่ไหมได้นอนน้อยหน่อยอย่างงี้
หนูนอนน้อยได้ค่ะเอ
<chuckles>
<chuckles>
ขอให้มีงานก่อนอะไรอย่างงี้
ขอให้มีงานก่อนแล้วก็ดีใจได้มาเจอแฟนๆด้วยค่ะ
อา
เราเคยคิดไหมว่ามันจะปีเนี้ยจะเป็นปีของเรา
จริงๆไม่ได้คิดเลยค่ะแต่ว่าเหมือนที่ผ่านมาเราก็แบบตั้งใจทำงานอยู่แล้วเพราะหนูเป็นคนที่ชอบทำงานใช่ไหมคะแล้วเราก็ไม่ได้คิดหรอกว่าแบบปีไหนจะต้องเจอกับอะไรเพราะว่างานหนูก็แบบเปลี่ยนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะปีนี้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆที่ได้ทำงานรูปแบบใหม่แล้วมีแฟนๆเพิ่มขึ้น
เออ เห็นมีลงในไอจีว่าก่อนหน้าเนี้ยมีแฟนๆไปหาเราแค่แบบ4-5คนสัก10คนก็เยอะแล้วแต่ว่าตอนเนี้ยก็คือแบบใหญ่ขึ้นด้อมใหญ่ขึ้น
ค่ะ อ๋อ ใช่ก็ก่อนหน้านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะเป็นเพราะว่าผลงานหนูอาจจะยังไม่ได้เป็นที่รู้จักในวงกว้างก็เลยทำให้ยังมีแฟนๆอะไปหาหนูเวลาไปออกงานแค่แบบ4-5คนเองค่ะแต่ว่าพอมาปีนี้ได้มีผลงานที่เป็นที่รู้จักมากขึ้นมีคนแบบเอ็นดูหนูมากขึ้นก็มีแฟนๆไปหาเยอะขึ้นหนูดีใจมาก
อา แล้ว
ร้องไห้เลย
อุ๊ยจริงเหรอ
ค่ะ
มันเริ่มคุ้นเคยยังพอไปเจอแฟนๆเนี่ยมันเริ่มแบบอุ่นใจจังเลยวันนี้มีเขามา
มากๆค่ะเหมือนจริงๆตั้งแต่ตอนที่มี3-4คน4-5คนหนูก็รู้สึกแบบดีใจมากๆแล้วอย่างเงี้ยค่ะคือมีแค่คนเดียวก็ถือว่าเป็นกำลังใจสำหรับหนูมากแต่พอวันนี้มีคนที่รักเราเพิ่มขึ้นหนูเลยมี energy แล้วก็พูดแต่ว่าหนูอยากทำงานหนูอยากทำงานเหมือนได้ออกมาเจอแบบเพื่อนออกมาเจอคนที่เขาแบบพร้อมจะ
อืม
support เราก็มีแรงในการใช้ชีวิตไม่ใช่แค่เรื่องงานน่ะค่ะ
อะไรที่มันทำให้เรารู้สึกแบบ touch ใจขนาดที่ว่าเฮ้ยน้ำตาไหลเลยร้องไห้เลยอย่าง
ก็จริงๆแฟนๆกลุ่มนั้นน่ะค่ะ4-5คนก็ยังอยู่กับเราจนถึงทุกวันนี้ยัง support เราอยู่แล้วก็มาเจอแฟนๆที่เขาแบบเพิ่งมารู้จักหนูได้ไม่นานแต่ว่าทุกคนเหมือนจะมักจะมีคำพูดให้กำลังใจที่เป็นคำพูดที่ ทำให้เราแบบ น้ำตารื้นน่ะค่ะ
อืม
ใช
เราเคยคิดไหมว่าจะมีวันที่เราจะมีแบบแฟนๆขยายเยอะ
่
ด้อมจัด fan meet ไปเลยอะไรอย่างงี้
ขึ้นขนาดนี้ด้อมใหญ่
ไม่เคยไม่เคยเลยค่ะแบบก่อนหน้านี้หนูก็จะคิดว่าหนูก็เป็นแบบเด็กธรรมดาคนหนึ่งที่แบบเราก็ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองอะไรแบบมากเท่าไรแล้วเราก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันแบบ มันมาถูกแล้วหรือยังมันมีคนยอมรับในสิ่งที่เราทำหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอวันเนี้ยก็มีแฟนๆเหมือนมาเป็นกำลังใจแล้วก็มาบอกกับหนูว่าแบบเขาเห็นในสิ่งที่หนูกำลังทำอยู่อะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยยิ่งรู้สึกว่าแบบภูมิใจในตัวเองแล้วก็เห็นคุณค่าในสิ่งที่ตัวเองทำมากขึ้นรักตัวเองมากขึ้นน่ะค่ะ
มันเหมือนเราอยากเป็นคนที่ดีขึ้นเพื่อพวกเขาอย่างงี้เลยเปล่าคะ
ใช่ค่ะอยากพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นทั้งรักตัวเองมากขึ้นแล้วก็อยากพัฒนาผลงานด้วยค่ะเพราะเหมือนเริ่มกดดันค่ะ
อืม เออ
<chuckles>
นี่แฟนๆได้ยินก็น้ำตาไหลตามแล้วพี่ว่า <laughs>
เหรอ <chuckles>
เหมือนว่าปีนี้มันเป็นพิสูจน์เราสุดๆไปเลยญดา
ใช่ไหมคะ
เออ
ทั้งซีรีส์ทั้งละครก็ปังหมดเลย
อ๋อ ใช่ๆใช่ค่ะ
เป็นไงบ้าง
หายจากที่แบบเหนื่อยสู้มานานเหนื่อยมานานอะไรอย่างงี้ไห
หายเหนื่อยไหมเออ
หนูรู้สึกว่าหนูอะสู้มาตลอดเลยค่ะตั้งแต่จุดเริ่มต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังรู้สึกว่ายังสู้อยู่ ก็ยังสู้ต่อไปก็ยังอดทนแล้วก็เหมือนที่ผ่านมาเราก็ยังแอบคิดว่าแบบเฮ้ยเราเหมือนมาถูกแล้วไหมเราจะมีกำลังใจไปต่อได้ไหมเพราะว่ามันเหมือนกว่ามันจะถึงฝั่งทำไมมันนานจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอวันนี้มันมาถึงก็รู้สึกว่ามันคุ้มค่ากับการรอคอยแล้วก็คุ้มค่ากับสิ่งที่เราเสียสละไปที่ผ่านมา
ถามอีกเรื่องหนึ่งอุ้ยคุณกับคุณแบมเป็นคู่จิ้นไปแล้วแบมย้ายย้าแบมอย่างงี้
ค่ะ คู่จิ้นแล้วเหรอ
เขาเรือผีเรือผี
เอาเรือไหนเรือไหน
จะเอาเรือไหนดี
ใครอยู่ด้านหน้าหลังบอกหน่อย
เขามีเรือผี
ฮะ
ยะแบมหรือว่าแบมยะ
แล้วนะ เออ
ตอนแรกอะหนูไม่เข้าใจใช่ไหมคะแต่เพิ่งเข้าใจได้ไม่นานนี้แล้วก็มีการตกลงกันแล้วค่ะ
เหรอ
เออเออ
มีการตกลงกันเกิดขึ้นเพราะว่าหนูก็ไม่รู้ว่าสถานะหนูควรอยู่จุดไหน
เออแล้วยังไงสรุป
เออ เรายัง
พี่แบมเขาบอกว่าต้องเป็นแบมยะค่ะ
เพราะด้วยเหตุผลเขาเอาอะไรมาโน้มน้าวใจเราว่าเขาต้องอยู่ชื่อก่อน
อ่า
หนูไม่รู้เหตุผลแต่ว่าพี่แบมเขาบอกว่าหนูดูแบบตัวเล็กน่ารักน่าเอ็นดูมากกว่าหนูควรที่จะแบบเป็นตัวน้อยอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวพี่แบมเขาจะปกป้องเอง
อ่า
<laughs>
แล้วมันรู้สึกไงบ้างอยู่ดีวันหนึ่งมันมีแบบแฮชแท็กแบมยะยะแบมมาก่อนหน้านี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็รู้สึกเซอร์ไพรส์ว่าเอ๊ะนี่เผาจริงหรือเผาหลอก
<laughs> ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
<laughs> คือหนูอะก็ไม่รู้ว่าทุกคนไปหา moment จากจุดไหน
เออ
เราก็ไม่รู้ตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนที่หนูแบบสนิทกับพี่แบมมันก็เป็นธรรมชาติที่เราแบบเล่นกันคุยกันด้วยความสนิทสนมอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่รู้ว่าแบบแอบเล็งมาจากจุดไหนที่มองเห็นแบบเคมีของแบมยาอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ
เขาชอบเราตอนที่เป็นไอไทยกับพี่หกเจ เป็นหมาเด็กกับพี่ส
อ๋อ
บล็อกแบ็กบล็อกแบ็ก
าวเออ
แล้วนี่หนูเป็นหมาเด็กเหรอคะ
เป็นบล็อกแบ็กไงหมา
ใช่เราเป็นหมาเด็กอันนั้นพี่สาวคนสวย
ไทยหมาเด็ก ไทยหมาเด็กกับพี่สาวคนสวย
ได้ไหมได้ไหมถ้าเป็นหมาเด็กกับพี่สาวคนสวย
ได้
เออ
เออ
จริงๆก่อนหน้านี้หนูอยู่ตำแหน่งพี่สาวไม่ใช่เหรอคะแล้วมีหมาเด็ก
อ่า
อ๋อแต่เราอันนั้นมันเป็นนี่ไง
ย้ายตำแหน่งแล้ว
ย้าย
ย้ายตำแหน่งแล้ว
เออ
หนูเป็นได้ทุกอย่าง
เราเคมีสาธารณะนะ
เหรอคะ
เออ
อาเคมีสาธารณะ
เออคนก็
ไม่รู้ตัว
เออตอนนี้คนก็คาดหวังแล้วแหละว่า sapphic ยูริต้องมาสักเรื่องแล้วมั้ย
ยังไงเออ
อาก็ให้เป็นความคาดหวังของคนดูแล้วก็เป็นความเอ็นดูจากผู้ใหญ่อา
คู่เราเนี่ย เออแสดงว่าตัวเราก็ไม่ติดถ้าวันหนึ่งจะมีโอกาสได้มาเล่นอะไรที่เป็นแนวนี้เอ๊ยยังไงยังไง
<chuckles> <laughs>
ไม่ติดแต่คิดอยู่
คิดอยู่คิดอยู่
เออ เคยอยากลองไหมพี่อะ
เออเพราะมันน่ารักมากนะตอนนี้กระแสก็มาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
น่ารักมากใช่ไหมคะคิดดูก่อน
แล้วช่องสาม
เออ อ่ะสำหรับความสนิทสนมของเรากับพี่แบมเนี่ย มันยังไงบ้างคนถึงแบบลงเรือจิ้นกันขนาดนี้
หนูกับพี่แบมก็รู้จักกันตอนขวัญฤทัยค่ะ แล้วก็เหมือนด้วยความที่เราอยู่ในเรื่องเนี้ยมักจะมีแบบตัวละครผู้ชายค่อนข้างเยอะอย่างที่ทุกคนได้ดูกันไป แล้วก็จะมีตัวละครผู้หญิงอยู่แค่แบบไม่กี่ตัว แล้วคนที่หนูเข้าฉากด้วยแบบบ่อยๆ ก็จะเจอพี่แบมอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แล้วพอในชีวิตจริงอ่ะพี่แบมเขาก็อายุไม่เยอะ
อ่า
แบบไม่ห่างจากหนูมากก็เลยเหมือนคุยเรื่องเดียวกัน แล้วพอเวลาที่หนูเหมือนปรึกษาอะไรพี่แบมไปเขาจะให้คำปรึกษาแบบดีๆกลับมา ก็ happy เวลาอยู่กับพี่แบมค่ะ
อ่า
ไม่ติดนะถ้าคุณจะจิ้น
พี่มายา ทำหน้าแบบ
ไม่ อ่าไม่ติดนะถ้าคนจะจิ้นต่อไปเรื่อย
จิ้นได้ค่ะ ขายของเลยวางแผงแล้ว
ๆเออ เออ
เออ เริ่มแล้วการตลาด
ซีรีส์ต้องมาแล้วละขนาดเนี้ย
เอ้ยจัดจำหน่ายแล้ววันนี้นะคะทุกคน
เออ
เออ เลิกลากล่อกแรก
ดูอ้ำอึ้ง
เออ
จับผิดอ่ะ
เออ
จับผิดเหรอ ยอมรับเหรอ
เออ
ก็มีติดต่อมาค่ะ
อ่า
เป็นซีรีส์แนวนี้เลยใช่ไหมคะ
มีทั้งภาพยนตร์ทั้งซีรีส์ค่ะ
ที่เป็นแนวนี้เลยใช่ไหม
ใช่
คู่กับคนนี้ไหมคะหรือว่ายังไง เอ๊ะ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 จากที่ไม่มีพิรุธจะมีพิรุธแล้ว
จะบอกให้ว่าอยู่ตรงนี้ไม่ต่างกับอยู่กับรายการโหนกระแสนะคะ <laughs> มันอยู่กับพี่หนุ่มกรรชัย
เดี๋ยวก่อน เธออย่าไปพาดพิงถึงเขา
เริ่มร้อนแล้วเนี่ย
อ่ะเราจะได้เห็นใกล้ๆเร็วๆนี้ไหมหรือยังไงต้องอดใจรออีกเมื่อไหร่อยาก
ก็ให้
ก็ตอนนี้อยู่ขั้นตอนการคุย
เห็นแล้ว
อ่า
ยังไม่ได้รับปากค่ะ
อ่ะก็ไปรอลุ้นกันเนาะ
รอลุ้นกันทุกคนอยากให้หนูเล่นเหรอ
อุ้ย
เออ
มันต้องมาแล้วไหม
ทุกคนก็ต้องเชียร์กันละค่ะเชียร์กันเยอะๆเลย
อ่า
ได้
อ่าโอเคนะคะขอบคุณค่
นะ
ขอบคุณค่ะ
ะ เดี๋ยวถ่ายรูปบ้างค่ะ
ได้เลย